จากการติดตาม performance ของผู้เข้าประกวดมาตั้งแต่วันเปิดตัว เราจะมาวิเคราะห์ผู้เข้าประกวดที่เป็น Top Crown Favorite ของเรากันค่ะ
และแน่นอนว่า เมื่อพูดถึงนางงามที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางนี้มาอย่างยาวนาน แพรววณิช เอ็ม ยู ที กรุงเทพมหานคร คืออีกหนึ่งคนที่โดดเด่น แม้จะเคยประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งบนเวที Supranational แต่สำหรับบริบทของ Miss Universe แล้ว เส้นทางนี้ไม่เคยง่ายสำหรับเธอเลย ใบหน้าที่ iconic และสวยตามมาตรฐานความงามสากล คืออาวุธสำคัญที่สุดของแพรวณิชส่วนสูงที่อาจไม่มากเท่าตัวเต็งอย่างวีนา ถูกทดแทนด้วยสัดส่วนที่สมดุล การออกกำลังกายเพื่อสร้างความกระชับของกล้ามเนื้อ และการดูแลผิวพรรณตลอดการแข่งขัน Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า แพรวณิชรับหน้าที่เปิดงานแทบทุกอีเวนต์ ในฐานะตัวแทนจังหวัดแรก ทำให้เห็นว่าเธอสามารถรับมือกับแรงกดดันได้ดี สร้างความประทับใจแรกให้กับโชว์ และมีพลังที่จะพาโชว์ดำเนินไปอย่างน่าสนใจ อย่างไรก็ตาม ทักษะการพูดก็ยังคงเป็นสิ่งที่แพรวณิชไม่สามารถก้าวข้ามได้อย่างสมบูรณ์ แต่หากมองในอีกมุมหนึ่ง ปีนี้การพูดถูกให้น้ำหนักไปทาง entertainment มากกว่าความเป็นวิชาการ แพรวณิชเคยผ่านการประกวดระดับนานาชาติมาแล้ว และได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เธอสามารถใช้ความเป็นมิตร ช่วยทลายกำแพงภาษาในการทำงานกับกองประกวด และสร้างมิตรภาพกับเพื่อนนางงามได้เป็นอย่างดี การขับเคลื่อนประเด็นทางสังคมของแพรวณิชในปีนี้ ต้องยอมรับว่าถูกให้น้ำหนักน้อยกว่าที่ควร แม้เธอจะพยายามผสานกิจกรรมขายสินค้าของกองประกวด กับการขับเคลื่อนทางสังคมในช่วงแรก
ในส่วนของกลุ่มผู้สนับสนุนนั้น แพรวานิชก็ถือว่ามีจำนวนไม่น้อย ที่ติดตามเพราะความเป็นธรรมชาติของเธอ ขณะที่ยอดโหวต ยอดขาย และยอด engagement ก็สามารถรักษาอันดับต้น ๆ ได้ตลอดการแข่งขัน ส่งผลให้เธอถูกพูดถึง และได้รับพื้นที่สื่ออยู่เสมอ
เรื่องหน้าผมก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แฟนนางงามไว้วางใจในแพรวณิชได้ ด้วยประสบการณ์การประกวดที่ยาวนานทำให้การ grooming แทบจะกลายเป็นทักษะวิชาชีพของเธอ รวมถึงความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อนขึ้นเวที หากต้องไปสู่เวทีโลก ทักษะนี้อาจเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ชี้ชะตาว่า ตัวแทนจากประเทศไทย จะสามารถยืนหยัดท่ามกลางการแข่งขันระดับสากลได้หรือไม่ ในแง่ของลุค แพรวณิชยังคงมีความไม่คงที่ แม้ใบหน้าและสรีระจะช่วยพยุงภาพรวมให้ดูโดดเด่น แต่ก็ยังมีบางลุคที่ควรหลีกเลี่ยง อีกหนึ่งจุดแข็งในเชิง commercial คือด้านคอนเทนต์ที่บ่งบอกไลฟ์สไตล์ ซึ่งแพรวทำได้กลมกล่อมและเป็นธรรมชาติ ไม่เพียงสะท้อนภาพลักษณ์ที่เข้ากับตัวเองได้อย่างลงตัว แต่ยังมีมูลค่าในเชิงการตลาด และเป็นสิ่งที่สปอนเซอร์สามารถต่อยอดได้จริง